อันนี้พอดีว่าคุณโอ๊ตบอกว่าคุณแป้งอยากมาร่วมงานด้วยนะคุณแป้งเขาเป็นคนวาดการ์ตูน แล้วเผอิญว่าเขาก็ติดธุระนะครับเขาก็เลยส่งดีไซน์มาให้ดีไซน์ในแง่เป็นตัวการ์ตูนชิ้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 นกระจายกระจายอยู่นะครับ ผมก็ถือวิสาสะเอาชิ้นของเขามาวางรวมกันให้เป็นเว็บไปเลย ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดีไซน์ theme ตัวนี้กันนะครับ theme ตัวนี้ก็คือมองว่ามันเป็น WordPress บล็อกง่ายๆอันหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่ ซี เอส เอส เต็มตัวนะแต่ว่าโครงของมันเนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเราสามารถแตกออกมาได้ว่ามันมี header อยู่ มี content มี sidebar อยู่ มี footer อยู่ เราก็จะทำงานง่ายนะครับ อันนี้คือคุณแป้งก็มามาม่าโมแป้งนะ .com นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะ ผมก็เอามาเล่นสักนิดหนึ่งนะ โอเค ถ้าเราคิดโครงอย่างนี้ในใจนะครับ เวลาเราออกแบบเว็บ content เราจะไม่หลุด เพราะเราจะรู้ว่าคนจะคลิกที่ไหนได้ พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เริ่มแตกออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อกี้ที่ผมทำเนี่ยมันมีชิ้นอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีดีไซน์เราแตกมันออกมา ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งเรียกว่า header อยู่ข้างบน content นะครับ sidebar แล้วก็ footer พอเรามองเป็นชิ้นปุ๊บ เฮ้ยอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะครับ เพราะว่าเราค่อยไปจัดการมันทีละชิ้นอ่ะพอเราเริ่มเป็นชิ้น ก็ถัดมาเราก็ต้องสร้างเป็น เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาก่อน ไม่งั้นชิ้นพวกนี้มันไม่สามารถทำงานได้ถูกไหมฮะ พอเป็น เอช ที เอ็ม แอล เนี่ย อันนี้เป็น ซี เอส เอส pattern ที่ผมพยายามเสนอต่อโลก <laughs> แล้วก็ผมพยายาม search มาสักพักใหญ่แล้วแล้วยังไม่เจอนะครับ มันเหมือนกับว่า ซี เอส เอส Design Pattern เนี่ย มันยังไม่เกิดการตกผลึกที่ดีเท่าไหร่ มันไม่เหมือน pattern อื่นๆที่มันตกผลึกไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เลยเสนอและคง contribute กลับไปว่าที่ผมคิดเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าถามว่าผมคิดเหมือนกับคุณแม็กที่สร้าง WordPress ไหมก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ เพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันก็ควรจะพ่นออกมาในลักษณะนี้อยู่ดีนะครับ ของที่ดีไซน์แล้วแล้วเอามาใช้ซ้ำๆๆเขาเรียกว่า design pattern นะครับ ซี เอส เอส เนี่ยยังไม่ค่อยมี design pattern ที่ดีในโลกเท่าไหร่ ก็โอเคเราก็ดีไซน์ขึ้นมา ก็ก็ถ้าเห็นด้วยหรือหรือมีการต่อยอดกันมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเรามีชิ้นอยู่ด้านขวานะครับ แบ่งเป็น header footer sidebar content นะครับ ต่อมาเราเริ่มจะเอา ซี เอส เอส มาครอบ เพราะถ้าเราออกแบบด้วย table ก็ทำได้นะครับ WordPress เนี่ยมันเป็นแค่ engine นะครับ ไอ้ presentation เนี่ยมันอยู่ฝั่งเราหมดเลย เราจะออกแบบเป็น table แบบเมื่อก่อนก็ทำได้ แต่ที่ทุกคนพยายามกระตุ้นนะครับให้ออกแบบเป็น ซี เอส เอส เพราะว่ามันง่าย มันแก้ง่ายนะครับ คือเราเองอาจจะติดนะครับ เหมือนกับที่ว่าเราติดจากการใช้ Windows มาก่อนใช่ไหมพอเราจะหยิบกลับไปไปใช้ Ubuntu นะครับ มันก็ยากไปหมด แต่ถ้าเกิดเราเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาก่อนมันไม่ยากนะเขาก็คิดมาแล้วว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยชื่อมาตรฐานนะครับ ที่เขามักจะใช้กัน ผมก็พยายามไปรวบรวมแล้วก็ตบๆมาให้ เป็น design pattern ขึ้นมานะครับ ก็คือ wrapper wrapper แปลว่าห่อถูกไหมก็เป็นตัวห่อนะครับ ถ้าเป็นดีไซน์อื่นๆ ผมคิดว่า wrapper น่าจะห่อให้หมดเลย ที่มันที่มันต้องห่อเพื่อมันจะได้มา align center ได้ หรือให้มันไปอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย มันจะได้จัดการง่าย นะครับเขามักจะใช้ wrapper ไปก่อน แต่เผอิญดีไซน์นี้เนี่ยถ้าเห็นที่คุณคุณแป้งเขาดีไซน์มาให้เนี่ย ไอ้ข้างล่างที่เรียกว่า footer เขาดีไซน์เป็นรูปเท้าด้วยน่ารักมากเลย footer เนี่ยมันน่าจะติดอยู่ข้างล่างเสมอใช่ไหมครับพอมันติดอยู่ข้างล่างเสมอเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเรา footer เนี่ยเอาเอาเอา wrapper ของเราเนี่ยถ้าเราสั่งให้มันเท่ากับความสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และลบด้วยความสูง footer ซะมันก็จะยืดเต็มจอเสมอนะครับอันนี้เดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูนะเป็นเรื่องของ ซี เอส เอส นะครับซึ่งจะบอกว่าไอ้ตัวนี้แหละที่มันจัดการได้ฉลาดกว่า table table จัดการเรื่องพวกนี้ยากมากเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมดีไซน์ผมก็มักจะคิดเรื่องพวกนี้ก่อนคือคิด ซี เอส เอส design pattern ไปก่อนมี wrapper ข้างในมี header ถ้าเราดู header ประกอบเอ๊ะจริงๆมันก็แค่ image ก้อนเดียวเองนะครับ image ก็คือ img นะครับ ในที่นั่งนี้ใครรู้เรื่อง เอช ที เอ็ม แอล บ้างรู้ว่าคำว่า image เนี่ยคือ img นะครับโอ้โอเคโอ้ก็ก็คิดว่าถ้าถ้าดูอันนี้ปุ๊บน่าจะ get กันได้ไม่ยากเลยนะครับ ใน body ผมตั้งว่า body ไปอย่างนั้นเองนะครับบางคนเขาก็ไม่ตั้งเขาอาจจะตั้งว่า container อาจจะตั้งอย่างอื่นแล้วแต่ ก็ประกอบด้วยก้อนสองก้อนชื่อ content กับ sidebar ซะนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น WordPress theme แรกๆ อย่างคุณแม็กเองเขาออกแบบมาตั้งแต่หลายปีก่อน เขาก็ยังมีความคิดว่า เอช หนึ่ง เนี่ยมันควรจะเป็นโลโก้ หรือควรจะเป็นชื่อเว็บนะครับ ทีนี้ในยุคหลังๆเนี่ยพอเราเริ่มศึกษา เอส อี โอ มากๆเนี่ย Google ก็แนะนำเราว่าเฮ้ยถ้า เอช หนึ่ง เป็นชื่อเว็บเนี่ยทุกหน้ามันก็ชื่อ เอช หนึ่ง เหมือนกันหมดสิ อันนี้ใครรู้จัก เอช หนึ่ง บ้างเอ่ย เอช หนึ่ง ที่ผมใส่นะอ๋อคนรู้จักนะครับ ถ้าคนไม่รู้จักมันก็คือการบอกว่าข้อความที่อยู่ใน เอช หนึ่ง ก้อนนี้มันเป็นสิ่งที่เด่นที่สุดของหน้า มันเป็น title ของหน้านะครับ ทีนี้ในสมัยก่อน สมัยก่อนคือประมาณ WordPress ออกรุ่นแรกๆ หนึ่งจุดห้า ขึ้นมานะครับ เอช หนึ่ง มันยังเป็นมักจะผูกติดไปกับโลโก้นะครับ ช่วงหลังๆเขาพยายามจะ เผยแพร่กันว่า เอ้ยก็อย่าไปติดกับโลโก้ เอช หนึ่ง ที่ดีควรจะติดกับชื่อ page ต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้น เอช หนึ่ง ควรจะมาอยู่ใน content นะครับ ถ้ามันเป็นบล็อกมันอาจจะมีเดทอยู่ด้วย ก็ใส่ class date เข้าไป p table p p อะไรนี่คือเหมือนกับ content อื่นๆที่เราจะมีแล้วก็พ่นมันออกมาหมด แล้วก็มี comment list ก็คือเป็นพวก comment ที่เรามักจะใช้นะครับ อันนี้มองว่าเป็นประมาณว่าบล็อกนะ ถ้าเราไม่มองว่าเป็นบล็อก จริงๆเราตัดได้เยอะมากเลย เราตัด comment list ตัด comment ออกไป มันก็กลายเป็นเพจธรรมดา